ฮัลโหล test นะ1 2 3 ฮานาทูเซตนะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับดูดวงชะตานะครับ คลิปนี้จะบอกถึงในเรื่องของเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคล ประจำในวัน จันทร์นะครับที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะครับว่าดวงชะตาทั้ง 12 ราศีในวันนี้นะครับใครจะมี โชคลาภประสบผลความสำเร็จมีเงินมีทองร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ นะเพราะฉะนั้นคุณก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้ เลยนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะโดยรวมนะครับดวงชะตาในวันนั้นเนี่ยนะ โชคชะตาของท่านนะครับถือว่าสรรพสิ่งนั้นนะสดใส เป็นช่วงเวลาที่ดีมั่งมีสีสุขอีกต่างหาก นะครับสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณหวังเนี่ยนะจะประสบผลความสำเร็จสมหวังตามที่คุณมุ่งหวังไว้ด้วยเช่นกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับธุรกิจการค้าการขายเนี่ยนะก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับมีแต่เรื่องที่ดีๆในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นนะครับดวงชะตาเนี่ยนะ คนที่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภมากที่สุดเลย นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เกิดในวันเสาร์ นะคนที่เกิดในวันเสาร์คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมากที่สุดนะครับจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะสิ่งเก่าๆเดิมๆหมายความว่าอะไร นะเลขเก่าๆที่คุณเคยเล่นไปแล้วคุณอาจจะมาอีกเสี่ยงอีกก็ได้ นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์นะหรือจะเป็นในเรื่องของงานเงินทองได้หมดเลย นะครับสิ่งเก่าๆเนี่ยจะนำลาภและผลประโยชน์มาให้คุณ เป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ที่ราศีธนู เพราะฉะนั้นคนเกิด วันเสาร์แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูวันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ สมหวังนะครับถูกลอตเตอรี่ขอแสดงความดีใจด้วยนะ ถูก30ล้าน60ล้านก็มาแบ่งกันบ้างนะ <laughs> โอเค นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะอาจารย์จะมีเลขนำโชคนะครับต่างหากเนี่ยที่บอกไปในเดือน พฤศจิกายนนะครับเบื้องต้นนะ ให้ราศีละ2เลขเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูได้นะครับแต่ถ้าโดยละเอียดเดี๋ยวคุณก็มาติดตามคลิปนะทุกวันที่1แล้วก็วันที่16นะครับแยกคลิปได้นะเลขนำโชคนะครับสุดแม่นสุดดังนะแม่นใน3โลกเลย นะครับนะเป็นโลกโลก <laughs> โอเคนะครับ <coughs> อันนี้มาเช็คถึงในดวงดาวก่อนละกัน นะว่า ใน ดวงดาวเป็นอย่างไรบ้าง นะครับในวันนั้นเนี่ย วันที่16คนเกิดวันอาทิตย์นะคือวันนั้นเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเสี่ยงโชคมากจนเกินไป นะคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับอย่าลุ้นมากจนแบบประมาทนะ ในดวงชะตาของคุณ คนเกิดในวันอังคารนะครับรู้สึกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยยังมึนๆอยู่นะ <laughs> ใช่ทำ อย่าเม่อลอยมากจนเกินไป นะครับในดวงชะตาคุณคนเกิดในวันพุธ วันพุธของคุณ ให้ระวังอุบัติเหตุ นะครับ คนเกิดวันศุกร์ราศีเมษราศีพฤษภนี่ก็มีลุ้นนะที่จะ มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่นะครับมีโอกาสได้กินของอร่อยๆนะมีโชคลาภเข้ามาด้วยเช่นกัน ในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็คนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีด้วยนะชาวราศีธนูชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะครับเพราะว่าดวงชะตาในวันนี้ชาวราศีมีนเนี่ยคุณยังเป็นโต๊ะโผอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะจากอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับ เลขเนี่ยที่ส่งผลในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในภพลาภะก็จะมีเลข5กับ9นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เลขนี้คุณก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้ของชาวลัคนาราศี มีนนะครับในดวงชะตาของคุณ นะ อันนี้ของวันศุกร์บอกแล้วนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีบอกไปแล้ว10ราศีกุมก็ยังพอมีอยู่บ้างนะพอมีอยู่บ้าง นะครับคืออิทธิพลของดวงดาวของคุณเนี่ยชาวราศีกุม แล้วก็คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ย ของคุณเนี่ยนะต้องระมัดระวังนะครับมักจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับซึ่งเขาเรียกว่า ระวังในเรื่องของสุขภาพ นะจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง รวมถึงในเรื่องของ ทะเลาะกับคนรักด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณ นะครับโอเคมาดูตามลัคนาราศีกันก่อนเลยอย่างรวดเร็วเลยนะครับดูเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะเริ่มที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยในวันนั้นเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณเนี่ยยังอยู่ในภพวินาศ นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหวังอะไรมากมายก่ายกอง นะครับดาวศุกร์กระดุมพระคุณยังเป็นอาหลีอยู่เพราะฉะนั้นคุณยังมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือลอตเตอรี่ต่างๆก็น้อยๆนิดนึง นะครับ พอประมาณก็พอหอมปากหอมคอนะ โอเคต่อมาครับชาวราศีเมษเนี่ยคุณ ก็มีโอกาสที่จะถูกนะอย่างไม่คาดฝัน นะครับเพราะว่าคุณยังมีดาวมฤตยูกุมรัก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวดวงอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ดาวมฤตยูเนี่ยก็ยังมีผลต่อในดวงชะตาเนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดโชคลาภอย่างไม่คาดฝันบางทีคุณเหี่ยวแห้ง เซ็ง ไม่ได้ดังใจอารมณ์บ่จอยนะมีโอกาสที่จะถูกอย่างไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะต่อมาชาวราศีพฤษภ นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณก็มีโอกาสจะเสี่ยงได้นะ เลขของคุณเนี่ยก็จะมี3กับ6นะครับแต่ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ3กับ6ของคุณ นะครับต่อมาเลยชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวอังคารลาภะอยู่ภพกัมมะ นะครับคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการงานนะครับแต่เลขของคุณเนี่ยก็จะมี014นะของชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับของคุณก็จะมี014นะ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎนะครับดวงของคุณเนี่ยของคุณก็จะมีเลข8 2 1 แต่โชคดีนะประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์นะไม่รู้ไปสิงห์อยู่ที่ไหนชาวราศีสิงห์เลขของคุณมีเลข7อยู่ แล้ววันนั้นเลข7เป็นสีด้วยสีอยู่ปุตตะ แหมมีลุ้นมีลุ้น <laughs> มีลุ้นนะคือถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะครับให้คุณพยายามไปซื้อกับคนที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำ นะครับไม่ถึงกับดำมากหรอกนะผิวคล้ำนะก็ไปซื้อกับเขามีโอกาสที่จะถูก นะมีโชคลาภ ต่อมานะครับ ชาวลัคนาราศี กันนะชาวราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณในเรื่องของโชคลาภนะครับคือของคุณเนี่ยก็ยังพอจะมีได้ก็คือ95นะในดวงชะตาของคุณ95ก็ได้ นะครับจันทร์อยู่สัชชะเพราะฉะนั้นดวงคุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภ นะถึงจะมีโชคนะครับของชาวลัคนาราศีกันนะเดินทางไปหน่อยนึง นะจะมีโชคลาภไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยลาภะนะครับ กุมรักอยู่ นะเพราะว่าในวันเดียวกันเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะย้ายแต่ย้ายช่วง เดี๋ยวดูนะ ดึกดึก ทุ่ม2 ทุ่ม ใช่ย้ายช่วง2 ทุ่ม ครึ่งประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข1นะทุกราศีเนี่ย นะครับคุณจับตาดูไว้อย่าลืมเลข1นะ <laughs> ก็มีโอกาส นะ ชาวราศีตุลนะครับของคุณเนี่ยกระดุมพระก็เป็นอริอยู่นะมีเกณฑ์ การรายจ่ายนะครับคือโชคลาภคุณยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ในวันนี้ดาวอาทิตย์ก็ไม่ค่อยดีนักนะครับก็เอาพอประมาณก็พอชาวลัคนาราศี ตุลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกเนี่ยของคุณก็จะมี3กับ6นะ3 6นะครับโชคลาภคุณจะมาจากอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับมาจากคำพูดคำจาของคุณที่พูดลอยๆออกมานะเพราะฉะนั้นคุณพูดอะไรก็ไปซื้อเลขตามนั้นได้เลยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูบอกได้เลยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภถูกลอตเตอรี่ ขอแสดงความดีใจด้วย นะครับคุณจะได้โชคด้วยดาวการเงินคุณก็เป็นสีอีกได้เงินแบบง่ายๆ นะครับหลับตายังได้เงินเลย ดวงคุณดีมากเลยนะ โอเคต่อมาเลยชาวลัคนาราศีมังกร มังกรเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้เงิน นะครับถ้าคุณถือว่าถ้าคุณมีโชคเนี่ยมันก็ได้มาก็จ่ายไป นะครับคนเจ้าหนี้อาจจะรออยู่ก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะครับก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมเนี่ยนะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก นะครับระวังการถูกใส่ร้ายใส่ความนิดนึงในเรื่องของโชคลาภของคุณเนี่ยก็มีเลข7นะครับเป็นเลขนำ โชคนำลาภให้กับคุณ นะโชคลาภจะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนในอย่างที่บอกนะครับเลขของคุณเนี่ยก็จะมี 95นะครับก็อย่าลืมไปกลับเอาด้วยนะในดวงชะตาของคุณนะครับแล้วคุณก็จะมีโชคลาภจากในเรื่องของงานด้วยงานคุณก็ดีด้วยนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วย นะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับโอเค อันนี้ ครบแล้วดูตามจากดาวจรนะครับเดี๋ยวคุณก็จะมาดูดวงดาวบนหน้าจอเลยนะที่อาจารย์ ได้คำนวณไว้นะครับ นะอย่างที่บอกซ้ายจะเป็นวันจรนะครับขวามือจะเป็นเลขที่อาจารย์คำนวณออกมานะครับศาสตร์ชั้นสูงนะความลับสวรรค์นะในดวงชะตานะครับเลขที่ออกประจำในวันที่16พฤศจิกายน63นี้เลขที่ออกก็คือเลข แต่คุณเห็นไหม นะเห็นที่อาจารย์วงไหมว่าวงไว้ไหมครับ ตามนั้นเลยนะเลขเด่นนะครับคุณก็จะไปดูตรงหน้าปกก็ได้นะที่อาจารย์ได้ เขียนไว้ในทักษะ นะครับเลขที่เด่นเลยก็จะมี6 4 7 8เนี่ยเลขเนี้ย นะครับคุณก็ไปจับคู่กันตามสบายเรื่องของคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลขเด่นที่อาจารย์คำนวณออกมาแล้วนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูง80กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น นะครับก็จะมี6 7 8 7 8 6 4 6 4 7 8 4 4 5นะ อันเนี้ย นะครับ 80% นะสูงนะครับ ลงมา 70% นะครับก็จะมีเลข 6 2 2 9 6 9 2 8 9 8 2 7 9 7 1 4 4 3 4 0นะครับอันเนี้ย 70% 70% นะ ลงมาอีก 60% นะครับก็จะมี 5 6 5 7 1 5 5 0 1 3 1 0 1 7นะครับ แล้วก็ลงมาอีก <laughs> มีทุกสิ่งให้เลือกสรรแล้วคุณก็ไปเลือกเอาตามที่คุณ ถูกใจนะครับ ประมาณทั้ง 55% นะครับก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ 1859 1219 โอเค นะครับอันนี้ครบแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าลืม เลขที่เด่นเลยก็จะมี4 8 6 7อย่าลืม นะครับโอเคนะก็ขอให้ชาวลัคนาทั้ง12ราศีแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน นะครับโชคดีประสบผลความสำเร็จนะถูกลอตเตอรี่30ล้านบาทกันทุกๆคนเลย นะครับจะได้ ไม่จนสักทีจะได้รวยนะครับนะขอให้รวยๆนะครับ สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ